เด็กยุคใหม่โคตรเก่ง โชคดีที่กูไม่เกิดยุคนี้ ไม่งั้นกูไม่ได้เป็นดารา <laughs> เด็กเก่งมาก แล้วก็ความทะเยอทะยานเขาจะสูง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย การที่เราจะคัดเลือกเพชรหินดินกรวด มันก็ค่อนข้างที่จะต้องพิถีพิถันเช่นเดียวกัน เพราะคนที่จะถูกคัดให้มาเป็นเพชรยอดมงกุฎเนี่ย มันก็ต้องผ่านการอบรมบ่มนิสัย ถูกการฝึกฝนมาตั้งแต่พ่อแม่เลี้ยงดูมา ถ่ายทอดประสบการณ์ทำให้เขาเนี่ยเติบโตมาแบบอย่างสมบูรณ์แบบ เรามีความรู้สึกว่าคลื่นลูกหลังต้องเหนือกว่าคลื่นลูกแรก เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าคลื่นลูกหลังง่อยก็พอดีอะจบกัน เราเห็นเด็กเก่งกว่าเราเราต้องดีใจ เห็นลูกน้องเก่งกว่าเราเราต้องดีใจ เห็นใครดีกว่าเรา เราต้องรู้จักคำว่ายินดีกับเขาตามหลักพุทธศาสนา คนไทยเก่ง รู้ไหมว่าคนไทยเป็นฮับนะ ของการทำซีรีส์วายและยูริ อันดับหนึ่งของโลกนะ
เหรอ
จ้ะ
อันดับหนึ่งของโลกเลยเหรอ
ใช่ เราทำหนังผีหนังตลกเราก็ยังแพ้ที่อื่นอยู่ แม้ว่ามันจะขายดีที่สุดในประเทศไทย แต่กลายเป็นว่านี่เป็นจุดแข็งที่รัฐบาลควรสนับสนุน เพราะประเทศเราตุ๊ดเยอะมาก เกย์เยอะมาก ทุกเสาไฟฟ้าจะมีตุ๊ดอยู่ ทุกหน้าเซเว่นนอกจากหมาแล้วก็ยังมีกระเทย LGBTQ พร้อม ดังนั้นนี่แหละ คือ
ซอฟต์พาวเวอร์
ทรัพยากรซอฟต์พาวเวอร์ถูกแล้วที่ให้สมรสเท่าเทียม ถูกแล้วที่มีแบบเกย์พาเหรดและพาเหรดกันเยอะๆเนี่ยในขณะที่ทั่วโลกนักท่องเที่ยวหาย แต่ดึงตุ๊ดจากทั่วโลกมาเมืองไทย ก็ต้องสนับสนุน